ขณะเดียวกันนะ ขณะเดียวกันนะ เราข้ามไปที่คุณพีรพันธ์
อ่า
คุณพีรพันธ์หรือบิ๊กตุ๋ยหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
รทสชเมื่อวานเขาครบรอบนะอืม
เขาก็ทำบุญทำบุญเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีพรรคเขานั่นแหละ
เออ ใช่เราได้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์
แต่นักข่าวไม่ได้ถามเรื่องทำบุญทำบุญไม่ได้ถามเรื่องหนึ่งปีไม่ได้สนใจเลยหนึ่งปีแล้วไง
ทำหนึ่งปีไม่สนใจ เขามีธง
ที่เขาสนใจ นักข่าวถามอยู่คำถามเดียว
<laughs> เออติดต่อมายัง
เเพื่อไทยเขามาชวนร่วมรัฐบาลหรือยัง
ติดต่อมายัง
ติดต่อชวนเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่
อืม
ถ้าเขาชวนถ้าเขาติดต่อมา
ไปไหม
จะตอบรับไหม
อืม
จะเปิดประตูรับเขาหรือจะปิดประตูใส่หน้าเขาเพราะต่างขั้วกันเหลือเกินนี่
อืม อืม
ไปฟังพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
หัวหน้าพรรคพูดเชิญค่ะ
ไม่ไม่มีมีครับไม่มี โอ้ยังไม่ได้ยังไม่มีการพิจารณาเรื่องนี้เลยครับ
จะทำงานร่วมกันได้ไหมครับ
แนวทางเดียวกันก็ทำกันได้แนวทางคนละทางก็ทำไม่ได้ ก็ยังไม่ทราบครับ ยังไม่ได้มีการคุยกันเลยครับ
ไม่ปิดประตูใช่ไหมครับ
ประตูเปิดอยู่
โอเค ไฮไลท์อยู่ที่ประโยคสุดท้าย ยังไม่ปิดประตูใช่ไหมครับ
เออตอบเชิงสัญลักษณ์ว่าประตูเปิดอยู่
ประตูเปิดอยู่
เออแปลว่าเปิดประตูรับไง
เปิดรับ
แปลง่าย
พรรคเพื่อไทยตลอดเวลา
ๆรอแค่จะส่งสัญญาณมาเมื่อไหร่แต่ตอนนี้ที่คุยกันเนี่ยยังไม่มีสัญญาณส่งมา
พอแล้วมั้ง
เอาพอแล้วเหรอ
ใครพูดอะไรอย่างไร ระหว่างวัน ทั้งวันทุกวันข้ามๆไปบ้างก็ได้
เออ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เกมมันพลิก
พลิกมาก
จากเดิมเพื่อไทยก็กะจะกินรอบวง กะจะหล่อๆถีบก้าวไกลขณะเดียวกันก็ประกาศกับสังคมว่าจะไม่มีสองลุง
อืม
สุดท้ายเกมมันพลิกทำท่าจะเป็นฝ่ายถูกกินจากรอบวง จ่ายมันรอบวงเลย
อืม
ต้องจ่ายมันรอบวงเลย
จากเดิมจะกินรอบวง
และเที่ยวนี้จ่ายแพงด้วย สัญญาณเกมมันพลิกมันไล่เรียงกันมาตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมที่จริงมันไล่เรียงมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์แล้วล่ะแต่สัญญาณชัดจริงๆก็คือสองสิงหา
อืม ค่ะ มันกระเพื่อมเยอะไงหลายทิศทางมันประดังประเดจนจิ๊กซอว์ได้เป็นหนึ่งเรื่อง
เสี่ยเฮงรวมไทยสร้างชาติถูกตีกระบาลผู้กองธรรมนัส พลังประชารัฐถูกตีก้นมีสัญญาณแปลกๆจากศาลรัฐธรรมนูญมีสัญญาณแปลกๆจากสว
เออ
มันกระทบ ไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยสุดท้ายทักษิณประกาศเลื่อนกลับประเทศไทยการเลื่อนกลับประเทศไทยมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าที่
อืม
confirm ว่าการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยมีปัญหา
คอรมอยังไม่นิ่ง ใช่ไม่นิ่งไม่นิ่ง
มีปัญหาอย่างไรมีปัญหาอย่างไรเราก็ได้เอาสมการนี้มีปัญหาสมการในฝันจะหล่ออยู่คนเดียวไม่ลงทุน อะไรเลยขึ้นจอและอธิบายไปแล้วจุดตายอยู่ตรงไหน
อืม
ถูกไหม
เพราะฉะนั้นมีเวลาสองอาทิตย์กว่าจะปรับสมการใหม่ ให้มันดูไม่มีปัญหา
ในทางการเมืองยิ่งล่าก็ยิ่งเจ็บ
ใช่ลากยาวยิ่งเจ็บนานอ่ะ
ยิ่งล่าก็ยิ่งถูกปิดล้อมหนัก
ถูกต่อรองเยอะ
ยิ่งล่าก็ยิ่งถูกต่อรองหนัก
จริง ปิดเกมเร็ว ดิวเร็วดดีที่สุด
ก็นี่ไงเขาก็ตั้งใจว่าวันที่สองสลัดมือก้าวไกลวันที่สามนัดพรรคร่วมรัฐบาลชุดใหม่ไปพูดคุยแล้วก็ปิดท้ายด้วยการแถลงแล้ววันที่สี่โหวตนายกให้มันจบๆกันไปเลย แต่ทุกอย่างเนี่ยมันดีเลย์กันไปหมด
มันพลิกไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องคิดเกมใหม่ต่อค่ะ อืม
ดิ้นยากนะ
ดิ้นยากแล้วก็หนักขึ้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องจับตาการเมืองอย่างใกล้ชิดจะพลิกไม่พลิก
พักสักครู่